กะจะมาทำบุญ
ทำบุญ
จะประมูลกางเกงใช่
ประมงประมง
ประมงประมง
ประมงจะมาประมง
ประมง
โอ้โห
อ่ะเจนนี่ขอปิดการประมง
เดี๋ยว ทิ้งเรื่องไว้ก่อนว่าเดี๋ยวนะพี่ข้างหน้านี่พี่ครับ มองหน้าผมด้วยพี่
ขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้า2 ปี
อยากทำบุญแต่ในนี้
กูจะประมง
เราไปช่วยที่ไหนดีมีนะมีแถวเนี้ยเนาะโอเคหนูไม่เข้า
มีเยอะเลยมีเยอะ
โอ้โ
ใจแล้ว
มาก
ห
เหนื่อยเปล่าคุณแม่
เพราะไม่เหนื่อย
โอ้โ
เหนื่อยเปล่า
รอบที่แล้วอ่ะเสื้อพี่โดม
ห
ได้ตั้งล้านหนึ่งโอ
อ่ะล้านหนึ่ง้แล้วแต่นี้ล่ะ
อนุโมทนานะ
โอ้โห
อนุโมทนา
นึกภาพสิ
จริงๆอนุโมทนาคนที่ประมูลตั้งแต่10 บาท100
ประมงประมง
ประมงประมงก็
ประ มงนะครับตั้งแต่10 บาท100
ค่ะ
บาทเพราะว่าทุกคนคือถือว่าร่วมทำบุญหมดอ่ะ
เออ
กว่าจะถึง
ค่ะ
อาจจะเป็นฝั่งนี้
1 ล้านมันก็ต้องประมงกันมาตั้งแต่10อ่ะใช่ไหมครับ
โอ้โห
ค่ะ โอ้โ
โอ้
เดี๋ยว
ห โอ้ย
มันเป็น
ย
กูจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วตอนเนี้ย
วันนี้ขอหันหลังไลฟ์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได
<laughs> เอาไม่ได้ด้ว้ย
นะ
ต้องแบบนี้เท่านั้นขอ40 ล้านหัวใจให้พี่โดมหน่อย
อ้า
เอาหัวใจเยอะๆเลยอ่ะเอาขอถึงแสนคนดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาโซ้โล่กันดีไหมดี้ไหมดีไหม
โอ ได ไม่มีปัญหา
ดีใจมากเลย
ไปตามเพื่อนตามฝูงมาดูพี่โดม
ค่ะ
ตามเพื่อนตามบุกมาดูพี่
เลย
อ่
โดม
เอ้
าโอ้ยเขาบอกโครงการคนละครึ่งหนูออกแล้วค่ะ
ย
<laughs> เรารับไหมครับคนละครึ่งไม่รับ
ตายแล้ว
นี่ไลฟ์ติดต่อกันมากี่วันแล้วจ๊ะ
วันนี้14ค่ะ
โอ้โห2 อาทิตย์เหนื่อยเปล่า
14
ก็เหนื่อยค่ะเริ่มล้าแต่ว่าพี่โดมมาก็หาย
เหนื่อยเนาะ
หาย
แล้ว
ขอบคุณมาก
แล้ว
thank you มากมาให้กำลังใจแล้วก็ ดีใจวันนี้แบบตื่นเต้นเลยนะ
ตื่นเต้น